การทลายโกดังที่เป็นที่เก็บสินค้าลับทางการค้าโดยนายทุนจีน ที่มีสินค้านำเข้าไม่ตรงตามมาตรฐานและหลบภาษีเป็นเหตุให้เกิดการจับกุม และยึดทรัพย์มูลค่ามากถึงล้านบาท นอกจากนี้ยังพบว่ามีหญิงชาวไทยที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่เฝ้าของโกดังด้วย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจตรีพุทธิเดช บุญกระพือผบกปปลาออ่างสศาลาสั่งการให้พันตำรวจเอก ชัชวาลชูชัยเจริญผู้กำกับสองบกปปลาออ่างสศาลาพร้อมด้วยพันตำรวจโทหญิงวณิชยาชัยปรุงสวกกสองบกปปลาออ่างสศาลานำหมายค้นศาลจังหวัดสมุทรปราการเข้าตรวจค้นโกดังในพื้นที่ม ห้า ตแพรกษาใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการโดยจับกุมสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ และไม่ได้จ่ายภาษีเป็นจำนวนมาก หลังจากการสอบสวนพบว่าเป็นสถานที่เก็บและกระจายสินค้าลับทางการค้าโดยนายทุนจีน เป็นเจ้าของโกดังโดยมีสินค้าที่เข้ามาไม่ผ่านการตรวจสอบและภาษีรวมถึงสินค้าที่ไม่มีคุณภาพพร้อมยึดทรัพย์สินอาทิตย์กว่า หนึ่งแสน ชิ้น เจ้าหน้าที่ได้นำหมายค้นศาลจังหวัดสมุทรสาครสามเข้าตรวจค้นโกดังแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว โดยพบว่าเป็นสถานที่เก็บ และกระจายสินค้าลับทางการค้าโดยนายทุนจีนเป็นเจ้าของโกดังทำให้เกิดการยึดทรัพย์สินอาทิตย์มูลค่ามาก ผู้ชมจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้รวมถึงความเป็นไปได้ในการดำเนินคดีต่อไป จากการติดตามข่าวสารผ่านช่องทางต่างๆที่มีการรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้